จ้า สวัสดีจ้าพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า อันดูกมันนี่จะเอาแช่อันน้ำยาก่อนติจ้า โอ้ นี่เด้ค่ะ พ่อเราเอาแช่น้ำยา นี่ค่ะ ดูกมัน ป้าเป็นตาเกิดดีอยู่เลยเนาะ เราเบิ่งตาดูทีจัดเลย พันธุ์นี่หยังน่ะพ่อ
อันนี้พันธุ์เกษตรศาสตร์
พันธุ์เกษตรศาสตร์ ปื๊ด พันธุ์เกษตรศาสตร์พะนะ หมูสันอยู่นี่เด้สนามแม่นอีหยังเนี่ย อันเดียวกัน โอ้ เบิ่งดู เอ้า คือปล่อยให้ยอดขึ้นสูงแท้
มันน้ำฝน
โอ้ จ้ะ อันนี้มื้อนี้มาบ้านศูนย์กลางค่ะ มายามพี่น้องบ้านศูนย์กลาง
ปกติจะปลูกเดือนตุลา กลางเดือนตุลาน่ะ
นั่นน่ะ วิธีการสับ อาการนั่น สับมัน ลำมันน่ะ จักไฮ่น่ะพ่อสิปลูกอยู่เนี่ย
โอ้ 2 ไร่กว่านี่
เออ มันซุมื้อนี่เป็นหัวดีเด้เนาะ
แม่นอยู่
แต่กี้ โอ้ย มีแต่ต้น หัวบ่มี
มีน้ำ มีน้ำบ่ล่ะ
แล้วจริงๆ ว่าเอามา
จ้ะ มี บ่เป็นหยังดอก มีกินอยู่
น้ำเอาอยู่พี่เด้อ
น้ำก็ไปตักกินเอาอยู่โอ่งเตรียมไว้แล้ว
เป็นตาอยู่ ตาอยู่ค่ะ บ้านศูนย์กลาง ค่ะ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ